ไปรับงานที่เป็นเอกชนนะคะอาจารย์จะถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์
อ๋อเป็น
แล้วเห็นบอกว่า
อ๋อ
เป็นประเด็นเรื่องภาษีแล้วต้องให้อาจารย์เจี๊ยบพูดแล้วว่าเขายังไงเขาจะไปโดนหักหน้าที่จ่ายแล้วไม่ยอมโดนหักหรือ
อ่า
คิดคำนวณเสียภาษีผิดอะไรยังไงครับคนนี้เนี่ยเพราะว่าทำธุรกิจมาก็ต้องมีเรื่องภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องนะ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ก็คือเขาก็ไปยื่นเสียภาษี ทีเนี้ยเขาก็มองว่าเอ้ยเนี่ยสิ้นปีแล้วด้วยความที่เขาช็อตต่างๆนานาตามที่คุณลินเล่าอะนะคะเขาก็มีคนนึงแนะนำว่าเฮ้ยแกยื่นภาษีหรือยัง
อืม
นี่นะพวกผู้รับเหมาโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีการขอเงินคืนภาษีนะอ่า
อ๋อเพราะโดนหักไปทุกครั้งที่ได้รับเงิน
ใช่ใช่จะหักถูกหักเนี่ยสามเปอร์เซ็นต์ตลอดเลย
อา
อืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยแกก็ยังมีเงินในส่วนเนี้ยอีก
อา
อ่าอีกสองสามหมื่นเนี่ย
อ่าไปขอคืนได้ตอนสิ้นปี
ที่แกจะได้ ที่จะได้เงินคืนอยู่เพราะฉะนั้นแกก็เอาเงินก้อนนี้มาหมุนในธุรกิจได้อีก
อืม
เออ
อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่า ใช่เพราะคนอื่นเขาเขาไปยื่นเนี่ยเขาก็ได้เงินคืนภาษีหมด
อืมอืม
เพราะฉะนั้นแกก็ต้องยื่นนะแล้วก็เอาเงินตรงเนี้ยคืนมา
อืม คืออันนี้เป็นธรรมชาติของคนที่ทำธุรกิจรับเหมาเลยนะครับเวลาไปทำงานจะโดนหัก
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่มีรายได้ไอ้เงินที่โดนหัก สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งปีมาเนี่ยพอถึงสิ้นปีเนี่ยคุณคำนวณภาษีสิ้นปีมาแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีสิทธิ์ขอเงินคืนอยู่แล้วโดยธรรมชาติ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเหมือนเงินเก็บแหละที่คุณยอมให้เขาหักไปเรื่อยๆทั้งปีแล้วมามีเงินก้อนช่วง ส่วนใหญ่เราจะได้คืนประมาณเดือนไหน
โอ้ขอไปประมาณสักเดือนสองเดือนก็ได้คืนแล้วค่ะอาจารย์ไม่เกินสามเดือน
แปลว่า
อา
แล้วแต่นะ
ต้องจ่ายภายในมีนาเมษาพฤษภาก็จะอยู่ช่วงนี้
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
อาได้
ได้เงินแล้ว
จะได้คืนแล้วใช่
ค่ะ
อืม
ก็ทางเจ้าหน้าที่สรรพากรก็จะทยอยคืนนะคะ
อ่า
อืม
ทีนี้เพื่อนก็เลยแนะนำมาอันนี้ก็เอ้ยมีช่องทางหมุนเงินแล้วเว้ย
อ่า
อา
ก็ไปยื่นเพื่อเสียภาษีและขอเงินคืน
ครับ
ก็กะว่าเฮ้ยผ่านไปหนึ่งเดือนจะได้เงินคืนละ เข้าเดือนที่สองก็ยังไม่ได้คืน
เออ
ปรากฏว่าได้รับจดหมายจากสรรพากรแทน
อา ซวยเลยทีเนี้ย
ช็อตช็อต
เออ
ขอตรวจหน่อย
อา
อ่าว่าที่ ที่คุณมาขอเงินคืนเนี่ยก้อนเนี้ย
อืม
หลักสองสามหมื่นเนี่ย
อืม
ค่ะ
ก่อนจะคืนเงินภาษีให้เนี่ยขอตรวจหน่อยว่าถูกต้องไหม
ครับ
อ่าสรรพากรก็เลยขอเอกสารนะคะว่าขอ statement ขอ อะไรนะคะ
ไอ้พี
ห้าสิบทวิ
โอ ใบ
ขอ
อ๋อ
เสนอราคา statement
อ่าสัญญาสัญญารับจ้างนะคะ
อาห้า
อ่าอ่า
อาจารย์
สิบทวิด้วยเออ
แล้วก็เขาบอกว่าใบถูกหักก็ขอมานะ
อา อา
อ่าอ่า
ถ้ามีลดหย่อนก็เตรียมมาละกันอะไรก็เตรียมมา
อา
อ่าอ่า
หามาให้ครบ
อ่าเอามาให้ครบ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็โอเครวบรวมเอกสารเนี่ย
ด้วย ด้วยความไม่รู้ด้วยแหละค่ะอาจารย์
เออ ก็ด้วยรวมความ
อืม
อืม
ไม่รู้เขาก็รวบรวมเอกสารทั้งหมดเนี่ยบิลซื้อวัสดุก่อสร้างถ้ามีสรรพากรบอกก็เตรียมเข้าไปนะอ่ะเขาก็รวบรวมเลยเท่าที่มี
อืมอืม ใส่ทั้งหมดเลยเอาง่าย
อามีเท่าไรให้ ส เอาไปหมด
ให้สรรพากร
ๆอืม
อืม
อ่ะก็ตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้สรรพากรก็ตรวจแล้วก็พบว่า เงินที่คุณได้คืนเนี่ยที่คุณขอมาเนี่ย ไม่ได้คืนนะ
สมมุติว่าจะขอสามหมื่นไม่ได้คืนสามหมื่น
ไม่ได้คืนค่ะเสียเป็นแสน
อืม แทนที่จะได้สองสามหมื่นมาเนี่ยจะต้องจ่ายให้สรรพากรด้วยเป็นหลักแสน
เป็นแสนใช่
แปลก
เพราะว่าเพราะว่า
ค่ะอาจารย์ เพราะว่าสาเหตุหลักๆนะฮะอาจารย์เขาเนี่ยมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้รับเหมา
อืม
ผู้รับเหมาเนี่ยเวลายื่นเสียภาษีเนี่ยก็จะต้องยื่นเป็นเงินได้พึงประเมินมาตราสี่สิบวงเล็บเจ็ด ก็คือเป็นการรับเหมา
ใช่ ครับ
นะคะแล้วเขาก็ถ้าเป็นวงเล็บเจ็ดปุ๊บเนี่ยจะหักค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นการเหมาได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
หักได้เยอะ
หักได้เยอะ
อืม
หักค่าใช้จ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เลย
พอหักค่าใช้จ่ายได้เยอะเนี่ยตัวกำไรตัวเงินสุทธิของคุณเนี่ยมันก็จะต่ำแล้วคุณก็จะเสียภาษีต่ำ
ต่ำ เสียภาษีต่ำแล้วก็ได้เงินคืนภาษีนะคะอาจารย์อ่าทีเนี้ยสรรพากรก็เลยตรวจเอกสารแล้วว่าเฮ้ย
อ่า
มีสัญญาจ้าง
อืม
คือมีใบเสนอราคาแล้วก็มี พี โอ แล้วในใบเสนอราคาหรือ พี โอ นี้ไม่ได้ติดอากรสแตมป์
อื
อ๋อผิดภาษีสรรพากร
ม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ฟังนะคะผู้รับเหมาทั้งหลายหากมีใบสัญญาจ้างนะ
อืม
หรือใบ สั่งซื้อก็คือ พี โอ
อืมอืม
หรือใบเสนอราคาถ้ามี
อืม
พวกนี้ค่ะจะต้องติดอากรสแตมป์พันละหนึ่งบาท
อืมจาก
อืม
ท่านนี้
มูลค่างาน
จากมูลค่าทั้งหมดนะคะมูลค่างานเนี่ยแต่ละใบเนี่ยพันละบาทภายในสิบห้าวันถ้าไม่ติดนะคะก็จะต้องเสียค่าปรับซึ่งท่านนี้ไม่ได้ติด
อืม อืม
อืม
เลยเสียค่าปรับห้าเท่า
โอ
อืมโอ้้